ถ้าเราจะเทียบจิตของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่านกับจิตพวกเรานี้จิตพวกเรานี่เหมือนยิงตีกันอาจารย์มันยิงชกกันยุ่งอยู่นั <c> ่น <oughs> ไม่มีเวลาสงบยุ่งเป็นตลอดเวลายุ่งเหมือนยิงตีกันยิงชกกันจิตของ น้นผู้บริสุทธิ์ถ้าจะเทียบก็เหมือนกับน้ำานึ่งที่ใสสะอาดเป็นที่แล้วนึ่งนี่เพียงเป็นข้อเทียบเ,ยเทียงแต่จิตนั้นมันไม่เหมือนน้ำพบไม่ใช่ด้านวัตถุแต่ก่อนก็เป็นจิตสถายุนเหมือนกันกับพวกเราคือทุกคนต้องเป็นสถายุน ชกกันอยู่ต่อยกันอยู่ตลอดเวลาไม่มีกรรมการจะมาตัดสินไม่มีกรรมการใดจะมาแยกออกทันกันตรงนั้นตลอดเวลากรรมการเขาคุเวทีเขายังมีนอกจากเมื่อเขาึ้นชกกันบนเวทีเขายังมีกรรมการแยกกรรมการตัดสินแต่สภาจิต สภายุงเรานี่มันไม่มีใครแยกใครเพราะต่างคนต่างอยู่บนเวทีสพายุงเหมือนกันหมดไม่มีเวลาลงด้วยลมดูกคู่คันก็อยู่บนเวทีนะั่นแหละไม่จาบใครจะแยกใครใเวลาจะมีกูไปแยกก็ไม่อยากให้แยก ทำไมจะมีผู้จตระแยกออกเขาม่อยากให้แยกขอธรรมดาขมวยยุงสภายุง,ยงนงี่นั่นก็เหมือนขวารจารย์ลธรรมะต่างๆที่ท่านเทศสอนไม่อยากฟังพวกนี้ไม่อยากฟังคือไม่อยากแยกคนหนึ่งไรไม่อยากแยก มันตะลุมบอลกันอย่างนั้นทั้งมันทั้งคืนอืหลับตื่นลืมตาอะไรก็ตามยุ่งขนาดไหนจนขนาดน้านนําตาก็ร่วงไปด้วยมันก็ยังทันอย่างนั้นไม่ยอมให้ใครแยกคือไม่ยอมเทียบผัดเทียบทำไม่ยอมเทียบเหเทียบผลความผิดถูกดีชั่วผลเป็นมาอย่างไงไงมั่งจิงได้มาเป็นอย่างนี้มันไม่ยอมไปคิดไปอ่านแล้วไม่ยอมฟังใครนอกจาก คุณมุมนเก่กับความยุ่งของตัวเองความเดือดร้อนรุ่นปานของตัวเองซึ่งเกิดอยู่ภายในใจโดยเฉพาะเฉพาะเราไม่ชอบให้ใครยุ่งไม่ชอบให้ใครไปรแยกผู้แยกก็ได้แก่พระพุทธเจ้าทิศครูอาจารย์พระสงฆ์สา,าวกฆรารหารันแยก,กออกด้วยเหตุด้วยผลด้วยอัดด้วยทำแต่จิตไม่ชอบธรรมาจิต สภาพยุงนี้มันไม่ค่อยชอบเหตุชอบผลมันเป็นอย่างนั้นมันถึงหาความผุดไม่เจอเมื่อมันรุ่งกันดูกดกลบใดความผิดก,ก็ม,มีทางที่จะเกิดขึ้นดู่กาับนั้นกี่ปีกี่เดือนก็ตามมันก็เป็นสภาพที่มันเคยเป็น ยุ่งกันอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ใดเกิดขึ้นก็าทใาให้คล้อยตามมันเชื่อมันไปท,ทุกอย่างเพราะมีเหตุผลเป็นเครื่องทดสอบกันพอที่แย่จะแย่พอที่จะฝืนกันบั่งถ้าคกู้ดิสนใจในะอน,นัตธรรมแล้วก็มีทางฝืนจากพวกเราทั้งหลายเราพปฏิบัติคันนี้ การธรรมดาการปฏิบัติการฝึกหัดดัดแร่งคือการฝึกทรมานจ,จิตใจนี่กดขี่บังคับจิตแม่มันคิดแปลที่ต่างๆก็ต้องเป็นการฝืนเป็นความลําบากเ็าเรียกว่าง,งาน,นหนึ่งเราก็ฝืนเราก็ทําแม้จะมีความลําบากระบนอย่างไรเราก็ทานี่ผู้พูดอบรมธรรมะย่อมเป็นผู้หนักทางเหตุผลเหตุผลว่าอย่างไรก็ต้องพยายามทำนั้นแม้จะยากลาบากก็ทนเพราะเชื่อเหตุเชื่อผลได้แต่เชื่อทํา ผู้ไม่เชื่อทำก็คือผู้ไม่เชื่อเหตุเชื่อเอาตามความชอบใจของตนแล้วก็ความชอบใจนั้นแหะมันพาลงหิวลงบ่อให้จมไปเรื่อยๆหาทางพื้นตัวเองไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมเห็นโทษจึงเป็นความลำบากสำหรับโลกที่จะเจอความสุขความสบายมีมากอย่างไรก็มาก ก่อให้เกิดความยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อกันมากเพรานั้นมนุษย์เรามีมากมันต่างสัตว์ที่มีจีนวนมากเพราะมนุษย์เราฉลาดฉล,ลาดเพื่อการลดเครื่องทุกข์ฉลาดในการเห็นอดหึงใจกันเที่ยงเที่ยงเหตุผลโลกก็มีความสะดวกสบายแต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นที่มีมากเท่าไหร่ก็ตามก็จะยกเราให,ให้เป็นหนึ่งเสมอการเข้าตัวนี้เป็นที่หนึ่ง การเข้าตัวมีมากการเห็นคุณค่างคนอื่นก็มีน้อยนอกจากจะเห็นคุณค่างตัวเองเท่านั้นทั้งๆจะอาศัยเพื่อนมนุษย์อยู่ได้กันคุณค่าทั้งหมดก็มาเข้าัวเพียงเท่านั้ด <c oughs> เรื่องของมนุษย์ที่เกิดความเดือดร้อนอยู่ทุกันหร <c oughs> ือเราถ่าอะไรมาก็าเห็นนี่เอง,เองอรวมแล้วก็เรื่องของกิเลสมันไม่ใช่เรื่องอื่นใดทางผู้ปฏิบัติธรรมะ จึงต้องแยกทีนี่เป็นมวยก็แยกแล้วทีสมมติวแบบ่าเป็นสภาญงเราก็พยายามแยกแยกจิตทั้งเราแล้วข้อย่าง่ีระหว่างขันกับจิตที่มีเกิดความทุกข์ความลําบากในที่จดใดตรงใดก่อนที่เราไม่เคยพิพจารณาก็เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นภายในจิตเพราะสิ่งนั้นผิดปกติไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็น แม้เป็นขึ้นมาแล้วก็อยากให้หายความอยากทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของทัญหาอืคือความบกพร่องมันหิวมันโหยมันอยากตลอดเวลาอยากในทางที่ผิดอยากเพียงไรก็มากเพียงไรก็ยิ่งเป็นกรรเพิ่มความหิวขึ้นมาผลที่เกิดขึ้นจากความหิวก็คือความทุกข์ถูกปฏิบัติธรรมจรึงไม่ไม่ปรารถนาอย่างนั้นโดยปราศจากเหตุผล คนจะแก้ไขดัดแปลงยังไงด้วยหยุดด้วยยาไม่ได้อัจด้วยทำเราก็พิจารณาไปตามเหตุตามผลนั้นควรจะฉีดยาก็ฉีดควรจะรับทานยาก็รับทานควรจะยังไงก็ทาไปแต่ระวังทางภาจิตใจของเราไม่ไปยุ่งจนเกินหนึ่เกินผลจนกลายเป็นโรคเป็นนิ่งขึ้นมาภายในจิตใจยิ่งเป็นของที่หนักมากหรือเป็นความความทุกข์มากยิ่งกว่าโรคทางกายเกิดขึ้นเพราะทุกทางใจเป็นเป็นทุกข์เป็นทุกข์นกหนัก ทุกทางใจไม่เกิดเพราะอำนาจของที่เดชทุกทางร่างกายเป็นเพราะความแปรปรวนของาธาตุผิดปกติของธาตุก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่ทุกทางใจนี้ร้อยทั้งร้อยมันเกิดขึ้นเพราะอำนาจของทิ่เดชทั้งนั้นเราผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องใช้เหตุผลอันใดเจ็บคุณที่ตรงไหนก็พิจารณาแก้ไขไปตามเรื่องแต่ให้ทราบว่านั่นคือคือเป็นอันหนึ่งคือหรือว่าเป็นสมบัติของเรา ที่เราได้อาศัยเขาแต่เราไม่ถือว่านั่นเป็นเรามีความแยกกันจะเป็นขึ้นบ้างน้อยข็พระบัดิกันตามเรื่องแก้ไขมันไปตามความสามารถที่จะเป็นไปได้จะพยายามมกษาใจอย่าให้กำเริบตะยึดไปถือไปวุ่นมากับเขามันจะเป็นทุกข์สองชั้นคือทุกข์ทางกายอันหนึ่งแล้วก็ทุกข์ทางใายเกิดขึ้นเพราะทุกข์ทางกายเป็นเหตุนั่นน่ะแล้วก็เพิ่มทุกข์ขึ้นเป็นสองทุกข์ก็ยิ่งนหนัก ผู้ปฏิบัติธรรมะจรงค่ายควรอย่างนี้ไม่เหมือนทั่วไปที่ไม่เคยสนใจกับธรรมะเลยอา้วทีนี้ความทุกข์ก็ต่างกันผู้ปฏิบัติธรรมะมีพอมีทางหลีกมีทางแยกแยกตัวเองถึงจะเป็นมากก็แบงหนักแบงเบาทบพอได้ไม่ได้ยกกันทั้งหมดไม่ได้แบกกันจะทั้งหมดนี่ผิดกันที่ตรงไหม สอนทมท่านสอนโดยถูกต้องผูปฏิบัติทรเป็นปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมการปฏิบัติปฏิบัติก็ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันที่มันสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องควาอยู่กับกาของเราตลอดเวลานี่แหละกาปฏิบัติที่ไหนอปฏิบัติส่วนส่วนนี้ถูกส่วนอื่นก็ถูเรื่องภายนอกเกี่ยวกับใครใคสิ่งวดล้อมใดๆ,ๆก็ตามมันห่างจากตัวของเราอย่มากไม่เหมือนกับสลั่งขันที่ติตซึ่งจิด,จดแน่ดีกับเรา เนี่ยถือคำว่าิ่งเรื่งนี้ว่าเป็นเรามันติดกันอย่างสนิทแยกไม่ออกทางธรรมดาแล้วมันแยกไม่ออกเพราะไม่แยกถ้าพยายามแต่แยกเพราะไม่เข้าใจเหมือวเราได้เข้าใจในอัดในทาแล้วเราก็พยายามแยกพยายามพิจารณาให้รู้ตามความจริงของมันตามาสตร์ตามส่วนที่มันเป็นขึ้นมากน้อยแม่มันปกติไม่เกี่ยวข้อยได้ป่วยอะไรก็ทราบว่าธาตุขันนี้มันปกติตามเรื่องของมันเวลาแสดงความแปรปลวนขึ้นมา ในลักษณะต่างๆก็ทราบว่าวถ้าขันมันแปรปรวนของมันแต่ใจอย่าให้แปรปรวนไปตามมันเพราะใจะไม่มีโรคชนิดนั้นเนี่ย่าหาเรื่องโรคเพื่ออารมณ์ที่เกี่ยวกับข้างกายแปรปรวนนั้นเข้ามาแทรกถึงตัวเองนี่มาเสียแทนตัวเองให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาเป็นโรคภายในใจเนี่ยเรียกว่าเรียนเรื่องตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองนิบัติอ,อย่างนี้ถูกต้องตามหลักธรรมเราก็ไม่เกิดร้อนวุ่นวาย มีความสม่งเสมออยู่ภายในจิตเรื่องความตาหนังหมอกให้ถาดให้ขันไปเฉียเรื่องความเป็นด่ของขันก็หมอกให้เขาเป็นอยู่ธรรมดาเป็นดูเพื่อจับไปมีความแปรกระพร้ตามหลักธรรมชาติของเขาอยู่ให้มีว่ากลางวันกลางคืนเดินเดินดน,นั่งนอนแต่อย่างนั้นาเม,มื่อแปรไปมากก็แสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็น้เราทราบไหมทูกระยะจึงเรียกว่า เรียนกรรมาฐานทำงานกรรมะหมายว่าการกระทําฐานะคือที่นี่ทำงานในทางกายในใจของเรานี้งานนี้เป็นงานใหญ่โตมากการรู้พบรู้ชารู้ปีเด็ดคันหาอาสะวะั์จะต้องรู้ที่จิตจะต้องรู้ที่ที่งานเนี่ยคือกรรมาฐานสนบเสชาลงมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นจิตมันยึดถือสิ่งเหล่าน,นี้ ผมมันก็ว่าเป็นตนเสียอั้งเช่นดำดำยาวยาหรือขาวขาวยาวยาวมันก็ว่าเป็นตนเสียอะไรมีอยู่ในนี้ถือว่าเป็นตนไปทั้งหมดผมก็ว่าเป็นตนขนเล็บพันก็ว่าเป็นตนเนื้อหนังก็ว่าเป็นตนกระดูกก็ว่าเป็นตนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ก็ระโปรงทุกมมขนาดไหนเต็มอยู่ภายในร่างกายก็ว่าเป็นตนเลยเสียเพราะต้นของเราเต็มเต็มด้วยสิ่งทกกระโปรงทมมเมื่อสิ่งทกกระโปรกมมมาเป็นตัวของเรา แล้วเราจะหาความสะอาดทางภายในาจิตใจได้อย่างไรเพื่อความสะอาดทางจิตใจจึงต้องอาศัยสิ่งที่สกปรกสมมเหล่านี้เป็นปุ๋ยคือพิจารณาสิ่งแบบนี้ด้วยปัญญาท่านเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนไปโดยลำดับมีกองอันิจจังกองทุกขังกองอนัตตาต่างหากไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอืไม่ใช่ของใครทั้งสิ้นเป็นเพียงอาศัยการชั่วระยะการเท่านั้นพอถึงการผ่านไปของเขามีแค่การเรียน เรียกว่าเรียกว่าอำนาตัวเองอย่างสิ่งตรงนี้เขาก็ลัจามแต่ภาพจิตใจเราก็ร่มเย็นเราพิจารณาการพิจารณาส่วนร่างกายอย่างนี้โดยสม่ำเสมอจิตของเราก็เป็นวิหารธรรมประกัน่งคือมีความเย็นมีความสบายไม่สิงเฟอเ้อเถือนไม่เดือดร้อนวุ่นวายจิตใจก็มีความสงบร่ม,รมเย็นเพราะอาศัยการพิาจารณาส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งเป็นปัจจุบันเนะ ทำเราเริ่มร่มเด่นเวลาท่านบวชพระทําไมไม่ว่าอุปชาใดก็ตามแม้จะมีความสนใจกับกรรมฐานเึงแล้วก็ตามกฎข้อบังคับที่เป็นหลักตายตัวของพระพุทธเจ้าสิ่งทรงสอนไว้ในขณะที่บวชพระบวชเลนต้องสอนกรรมฐานห้าให้ถึงระยะที่จะสอนกรรมฐานแล้วก็ต้องสอน เจซาลูมานาคาดังคาตะโจตะโจดังกานาคาลูมาเจซาสอนอารมณ์พิจารณาแบบอารมณ์พิจารณาปัจจุลมันถอยไปถอยมาเพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญให้เกิดความเข้าใจอันถูกต้องละเอียดลอเข้าไปโดยลําดับลำดับใือุปทานใดก็ตามเวลาบวชคุณบุตรต้องได้สอนกรรมฐาน พราะนี่เป็นเครื่องมือที่จะถือเป็นหลักสําคัญในการถอดถอนกิเรนทานาว่าอุปทานทั้งหลายออกได้ของสอนนี้ถน,น,น,กกนัดประจักปจกรกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าท่านึงข้อค้อเป็นต้นตระการสัวกรารทั้งหมดรวมอยู่ในนี้ท่านึงสอนให้พิจารณา ผูกพิจารณาอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอก็ไม่ตื่นเต้นไม่เหอเหิมรู้ตามความจริงทั้งขางหอกขางในเพราะเป็นสภาพเหมือนเหมือนกันกลัวผีกลัวปัดจะกลัวที่ไหนผีที่ไหนมีนอกจากความคิดความปรุงของจิตมันหลอกตัวเองผีกับผีเนี่ยแต่า่ามนไหมร่างกายของเรามันจุอะไรเข้าไปว่าไม่มีกี่ท่าผีก็ สัตว์สี่ประเภทมันก็้าไปบรรจุไว้ในป่าชา้าผีดิบอันนี้รู้พี่อันนี้แนละ้วจะไปตื่นเต้นลหลงไหลไปอะไรกับป่าช้าที่ไหนอีกอืมออกทางนี้ก็เดินเข้าไปเตาไฟเตาไฟมันเป็นที่เผาอะไรมั่งแล้วก็ดูสิครัวไฟเราไมนเราไม่เห็นครัวผีภายนอกตัวซ่าก,นะาก,กบซ่าเขี่ยงซ่าคปูวซ่าปลาอนะไรนันเซนอยู่ในครัวเห็นเป็ดไก่ไม่เห็นกลัว เอาเข้ามาบรรจุไว้ในที่นี่ฝังกันไว้ในที่นี่เขาไม่เห็นกลัวนีกับข้ความเข้าใจของเรามันเสยไปต่างๆที่จะให้เกิดเป็นภยัยแต่ตน,นเองเ่งกลัวผีความกลัวมันก็เป็นภัยอันหนึ่งเป็นเครื่องบีบคั้นจิตใจให้รับความลำบากลำบนเมือ่อเราพิจารณาเห็นตามความจริงแล้วมันก็ไม่กลัวยึนได้คติอันดีด้วยพิจาาเนี่ยเยี่ยมป่าช้าทุกวันทุกวัน มีอะไรนี้กระชาิทุกนาจนเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนเรื่องอุปทานมันกันอย่างลงดึกขนาดไหนก็ตา,ามเถิดถ้าลงปัญญาและพิจารณาส่วนร่างกายนี้ให้เห็นตามความจริงโดยสม่ำเสม,มอพิจารณาแล้วพิจารณาเล่ามันจะเกิดความชินนิชานาเกิดความคว้องแค่คแคบขึ้นมาโดยลำดับลาดับแล้วอุปทานก็จะค่อยหมดไปหมดไปคำว่าอุปทานคือจิตไปเจื่อยึดนั้นยึดนี้ไม่เป็นตัวของตัว แต่ว,ว่านั่นเป็นเราน,นี่เป็นของเรากระเที่ยวอาศัยอยู่ในนั้นอาศัยนั้นตัวเองไม่มีอำนาจตัวเองไม่มีวาสนาตัวเองไม่มีหลักมีเกณฑ์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอำนาจวาสนามาเป็นตัวของตัวแล้วมันก็เดือดร้อนเพราะบังคัดเมื่อพิจารณาแยกแยกสิ่งนั้นเห็นตามเป็นความจริงแล้วเราก็มาทรงตัวของเราได้ไม่ต้องอาศัยพึ่งสิงกับเขาเราก็เป็นตัวของเราขึ้นมาภายในใจใจก็สงบร่มเย็นน ท่านสอนกรรมฐานนั่นสอนอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้เรียนามากจังไงจิตยิ่งมีความกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับทะลุอุปโภคไปทั้งภายนอกภายในเป็นความสงาา่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญอยู่ภายในจิตใจเวลาทังานจริงๆมีตามความจริงร่างกายของเรานี่พอกำหนดกาพเท่านั้นมันจะทะลุไปทันทีทันใด ม่มาจาร่างกายของตัดของบุคคลภายนอกหรือไม่มาจาร่างอันไหนเหมื่อการพิจารณาของเรามีความจนิงข้นาาแล้วมันจะพุ่งทะลุไปทะลุไปอย่างรวดเร็วเหยือได้อย่างใจมองเห็นัดว์เห็นบุคคลนี้มันจะไม่มองเห็นธรรมดาของตัตของบุคคลที่เป็นอยู่นั่นเลยมันจะมองเห็นแบบกรรมาฐานแบบที่จนได้เคยพิจารณาแล้วอย่างไรนั่นแหละถ้าจับภายในจิตใจ พอกาหนดปับอย่างนี้มันจะวิ่งเข้าถึงจุดที่ตนเคยพิจารณาอย่างไรแล้วเห็นชัดเจนอย่างนั้นภายในใจของตนาเองอย่างรวดเร็วนี่คือความทางานเราเขียนหนังสือทีแลกเขียนแล้วลบลบล้วเขียนไม่เป็นจนเป็นตัวเราวพึ่งหัดอ่านแล้วลืมลืมแล้วอ่านเขียนแล้วลืมลืมแล้วเขียนมันไม่เป็นจนเป็นตัว เขียนไปเขียนมาเขเริ่มเป็นคนเป็นตัวอา่านก็ออกเขียนได้ไปดูลำดับต่อไปหลับตาเขียนก็ได้เพราะความชำนาญเก็เวลาจะอ่านต้องลืมตามันติดกันที่ตรงนี้เท่าน,นั้นชำนาญขนาดไหนก็ตามการอ่านหนังสือต้องลืมตาไม่ลืมตาไม่เห็นติดกับการเขียนการพิจารณาทางด้านปัญญาในส่วนต่างๆท,ที่ท่านเรียกว่ากรรมฐา,านนี้หลับตาก็าเห็นลืมตาก็าเห็นพิจารณา เพราะปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นต่างหากนี่ท่านเรียกว่ากรรมฐานงานรู้โลกรู้ตรงสารรู้ภพรู้ชาติรู้กิเลสทหันหายู้งโดยการพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีกรรมฐานห้าเป็นต้นจึงเป็นความจําเป็นเวลาพระท่านบวชต้องอาศัยกรรมฐานนี้เป็นอาวุธสําคัญฟาดฟันกิเลสทันหาอวะความคิดมันถือมันสำคัญว่าสวยว่างามว่าเป็นนิจจังคือความเที่ยงท้าวอนเป็นสุขเป็นอัตตา ทาลายกองสมมติเหล่านี้มันแตกกระ,าระ,าระาจายไปจากจิตใจจิตใจจะได้เข้ามาเป็นตัวของตัวเพราะเห็นถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่ไปยึดสิ่งนั้นซึ่งเป็นของปลอมว่าเป็นตัวขึ้นมาแล้วกับตัวก็เลยกลายเป็นผู้ปลอมเช่นเดียวกับสิ่งนั้นแต่เสียหาหลักหาเจนไม่ได้ท่านสอนนี้สอนเพื่อให้ได้หลักได้เจนรู้ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นนะจิตก็ามาเป็นตัวของตัวขึ้นโดยลำดับลำดับ แล้วข็เย็นผู้ปฏิบัติทาแบบนี้เย็นอยู่ไหนก็เย็น้าตติปัญญาผิดขึ้นทุกวันรู้เท่าทันอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ตางนหูจมูกเ่้นกายในอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใ,ใ,ใจก็ทันอ้ตติปัญญาอยู่กับตัวแล้วทันทั้งนั้นแต่ก่อนมันไม่ทนันอืคิดเออจนร้อนจนคุยมันใช้มันก็ยังไม่ทราบว่าอะไรผิดขึ้นมันขึ้นมาเพราะมัน สติไม่ทันปัญญาไม่มีหรือปัญญาไม่ทันถ้าเราผิดขึ้นมาสติก็มีสติก็แก่ข้าปัญญาก็าสามารถทีนี้อะไรมาสัมผัสภายในตาหูสมูกลิ้งกายหรือกลุ่มขึ้นภายในใจิตใจจึงเป็นเหมือนกับว่าลุกสติปัญญาขึ้นทันทีทันใดในขณะที่สัมผัสนั่นแหละคือขณะที่ลุกสติปัญญาขึ้นมาพร้อมให้รู้เท่าทันและพิจารณากันอย่างรวดเร็วแล้วปล่อยวางได้อย่างทันอกทันใจ นี่คือความคล่องแคล่วของสติปัญญาที่พิรนามาเป็นสติปัญญาที่เครียนไกามากสติปัญญานี้เป็นเครื่องมือที่สังหารสายกิเลสมันเกาะขึ้นมาตั้งขึ้นมาเป็นพป็นชาติออกแม่แค่ลูกแผ่หลานขึ้นภายใน,ในใจิตใจของเราต่างบ้านตั้งเอนอยู่ที่นี่ภายใน,ในใจิตใจของตัลกนลด เวลาเราเย็นอัดเย็นทำปฏิบัติธรรมแล้วก็ตั้งกองทัพขึ้นมาเป็นเครื่องต้างฐานเป็นเครื่องรบปันอันแหลกกันลงไปลงไปจนกระทั่งกองทัพกิเลสน่ว่าลูกไาล้านไนี่ว่าปู่ย่าตายายของมันทําลายลงไปจงหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจพบาติหมดไปเองความทุกข์ไม่ต้องไปต้องเรียกหาที่ไหนหมือกิเลสตัวก่อเหตุ ให้เกิดความทุกข์ความทรมานมันสลายตัวลงไปมากน้อะความสุขก็เปิดขึ้นมาที่เดสลายตัวไปหมดความสุขก็เต็มตัวภายในจิตเพราะจิตนั้นไม่มีความสุขพร้อมเสด็จมาแยกออกไปกินหมดอืขนทุกข์มาให้เรามีพอฆ่าที่เดลงไปจนกระทั่งที่เดชตายหมดแล้วความสุขก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มภูมิท่านจะบอกปรมังสุขขังนะอะไระปรมางสุขขังก็คือจิตเนี่ย เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างยอดอย่างเยี่ยมไม่มีอะไรจะสุขจิ้งกวดขึ้เด่นในโลกนี้คือเด่นจิตเป็นสุขเพราะความมือสุดข,ของตนเขาไม่มีอะไรมาแบ่งสั้นตันส่วนเอาไปเป็นธรมนนรมล้วนๆธรรมโมปฏิโบก็หมายถึงคือความสว่างสมัยแห่งธรรมก็หมายถึงจิตที่พ้นแล้วจากสิ่งกดท่วงยึดปกปิดกำบังทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่สว่างเต็มตัวภายในตัวเองนะธรรมโมปฏิโบ หมายถึงอะไรเป็นธรรมหมายถึงจิตที่บริกสุ์ล้วนเป็นธรรมทั้งแท้ไม่มีอย่างอื่นเป็นที่หมายอันนี้รู้อยู่กับตัวจิตตัวเพศนี่แหละที่ที่กล่าวในในบางตนว่าถ้าเป็นน้ำก้อนหนึ่งใสสะอาดรสชาติก็อนกลมกล่อมจืดสน,นิทไม่มีที่ต้องติดหมดท,ทางต้องติด มันจะเป็นสภายุงอีกเ่ลายมันออกสภายุงพระนจิตเจนั้นถ้เป็นน้ำนิ่งสงบรู้อยู่อย่างนั้นอยู่ไหนก็รู้อยู่ไหนก็สว่างสวัยเนีย่ยที่เคยพูดว่าถ้าเราเป็นด้านวัตถุแล้วโยกเอาไป แข่งกับโลกลมูรีโลกไหนในสามโลกาฐานนี้จะมาแย่งชัยชนะไปได้ไม่มีแพ้กันอย่างล่าวกราบว่าอย่างสนิทเพราะาเห็นได้ชัดว่าอ,อ๋อทำแท้เป็นอย่างนี้อ้าวหูก็ได้พังชัดว่าทำท่านประกาศคุณภาพแห่งความจริงออกมาอย่างนี้อย่างนี้พร้อมกับอาก็เห็น ทำมันอัศจ,จ,จรรย์นั้นด้วยหูก็ได้ยินเจ็ดทำแสดงกังวาลออกมาด้วยเออว่ายังไงแล้วใครซึ่งต้องการความสุขความเจริญต้องการาดีพิเสษจอยู่แล้วจะปฏิเสธได้ไม่มีในโลกนี้ไม่มนั่มีแต่นี้ทําให้เป็นอย่างนั้นประกาศอย่างนั้นแสดงตัวอย่างนั้นไม่ได้โลกไม่อาจมองเห็นได้โลกไม่สามารถมองเห็นได้เพราะฉะนั้นจึงต้องดำดำํำขาวไป เช่นเดียวกับก้าวกับท่านทัวโลกทัวสงสารแต่ตำหนีก็ตำหนีไม่ลงใครต้องการความสุขความวิเศษวิโ <c oughs> สด้วยกันแต่เมื่อทีส่สายไม่สามารถผาทุกอาจเห็นได้มันก็จําเป็นต้องงมไปจนเป็นธรรมดา่ยแต่เมื่อเราปฏิบัติพอไปแล้วมันก็ทราบอยู่กับตัวใครไม่รู้ก็รู้อยู่กับตัวโดยเฉพาะอากาศให้คนอื่นเห็นแคแดงคนอื่นเห็นไม่ได้ แต่ก็แสดงอยู่กับตัวตลอดเวลาอากาศรีบโกนี่หละธนวัาน์ทำแท้อยู่กับหัวใจเรานี่แหละอยู่กับผู้รูน้นี้ไม่อยู่ที่ไหนถ้ากําหนดลงไปในจุดนี้อันใดที่มาเกี่ยวข้องกโลพันกับธรรมชาตินี้ซึ่งทําให้มัวหมองไปนั่พยายามแก้ไขพยายามปักเป้าแยกแยะก,ก,กันด้วยสติปัญญานี่แหละธรรมสาระคือใจนี่แหละเึ็งสาระ ยอดแห่งความสาระคือใจยอดแห่งความไว้วางใจก็คือใจที่สิ้นสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายแล้วศาสนาท่านสอนลงทั้งหมดรวมลงที่นี่ใจนี่แหละคือภาชนะอย่างเอกเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมไม่มีภาชนะใดที่จะเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่งยิ่งกว่าใจมโนตุพังขมาธรรมามโนเสรษฐามโนามนยามนยา ใจเป็นใหญ่ใจคือเป็นประธานสาเร็จแล้วไปใจนะลงที่นี่ทำก็มาแล้วที่ใจที่อื่นไม่แล้วถ้าไม่ลงที่ใจนะไม่แล้วธรรมารู้ที่ใจเห็นที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจนะบริสุทธิ์ที่ใจนะหมดคําที่จะพูดต่อต่อไปยึงมายุติหนงปัญหาทั้งหมดที่ใจะวันนี้แสดงเป็นอนนีอ่าปรอสมควร